หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมนยูไนเต็ดพบกับแมนซิตี้มาฝากกันรวมถึงข่าวอื่นๆในรอบรั้วปีศาจแดง ติดตามข่าวสารคัดเน้นๆ ทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ทุกท่านครับ เราจะมีงาน meeting กัน ผมจะเปิดจองบัตรดูบอลแบบ exclusive ร่วมกับ Red Cafe พบกับอินฟลูเอนเซอร์ทั้ง เก้า คนครับ ที่เป็นแฟนปีศาจแดงตัวยงครับนำโดยพี่อ้ำฟุตบอลจีเนียส คุณแนทดูบอลกับแนท ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย พี่บีจันบีปีศาจแดง กันตัวหน้าลากข่าวแมนยู อาเมีย น้องแฟร์ดูบอลแบบแฟร์ๆพี่โจยูแต่นัมเบอร์ซีโร่และคุณปุ๋ยอาหมวยแมนยู เพจและ channel แมนยูสู้ตายได้บัตรมาจำนวน หก ใบ ราคาบัตรใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อที่นั่ง สิ่งที่จะได้รับในการเข้าร่วมงานครับอาหารแบบบุฟเฟ่เครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์เสื้อเรดคาเฟ่สีขาวพร้อมลายเซ็นลุ้นจับฉลากเสื้อแมนยูของแท้หนึ่งรางวัลมูลค่า สองพันแปดร้อย บาท กิจกรรมจัดที่ร้านเดอะช็อคครับเลียบทางด่วนรามอินทราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เป็นเกมเลสเตอร์พบกับแมนยูไนเต็ดงานเริ่ม สิบแปด นาฬิกาและฟุตบอลแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีสมาชิกท่านไหนสนใจมาร่วมงานพร้อมชำระค่าบัตรติดต่อมาที่ inbox เพจแมนยูสู้ตาย ผมจะรวบรวมรายชื่อและติดต่อกลับไปครับ หากมีผู้สนใจจำนวนเกินกว่าโควต้าที่กำหนดไว้ จะใช้วิธีการจับฉลาก รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆดูได้ที่รูปภาพ ต่อกันที่พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟฟอร์ดคือวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม เวลาเที่ยงคืนครึ่งถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล เอช ดี หนึ่งและ สอง พลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตาย พากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูแต่ชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดแพ้อาเบไลป์ซิก สามต่อสอง แมนซิตี้ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดชนะโอลิมปิกมาร์เซย สามต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดแมนยูแต่ชนะ สาม เกม แมนซิตี้ชนะ สอง เกม นัดล่าสุดยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะซิตี้ไป สองต่อศูนย์ เกร็ดน่ารู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและ channel แมนยูสู้ตาย เกมในบ้านของยูไนเต็ดแปดนัดหลังชนะได้เพียง สาม เกม และแพ้ไปถึง สี่ เกม โดยลูกทีมของโซชาดวลกับทีมระดับบิ๊กซิกมาแล้ว สาม นัดครับ แพ้สเปอร์ แพ้อาร์เซนอล และเสมอเชลซี นี่จะเป็นเกมที่ สี่ ที่เล่นในบ้านดวลกับทีมระดับท็อป ยูไนเต็ดเสียประตูมาตลอด ห้า เกมหลังสุดทุกรายการครับ ครั้งสุดท้ายที่เก็บคลีนชีทได้ต้องย้อนไปในเดือนที่แล้ว เกมชนะเวสต์บรอมวิชแบบหืดจับ หนึ่งต่อศู นย์ เกมเยือนของซิตี้ เก้า เกมหลังชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดเดียวที่ปราชัยคือการบุกแพ้สเปอร์ สองต่อศูนย์ โดย ห้า เกมหลังสุดที่ออกมาเยือนนั้น ถ้าไม่นับเกมแพ้สเปอร์ ลูกทีมของเป๊ปเก็บคลีนชีทได้ทั้งหมด โอเลกุนาโซชานำแมนยูเต็ดดวลกับเป๊ปโกเดียล่ามาแล้ว ห้า เกมก่อนหน้านี้ครับ ชนะ สาม และแพ้ สอง ถือเป็นสถิติที่คู่คี่สูสีกันมากๆ และทั้งคู่ยังไม่เคยเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ มีการทำประตูกันได้ทุกเกม ส่วนเป๊ปโกเดียล่าคุมทีมเจอกับแมนยูเต็ดมาก่อนหน้านี้ สิบห้า ครั้ง รวมตอนคุมบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาด้วย นำต้นสังกัดชนะได้ แปด เกม เสมอ สอง เกม และแพ้ ห้า เกม ยิงรวมได้ ยี่สิบสี่ ประตูและเสีย สิบหก ประตู ยูไนเต็ดมีบรูโน่ แฟร์นันเดสนำเป็นดาวซัลโวประจำทีมทำไป สิบเอ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์ในทุกรายการ ซึ่งมิดฟิลด์ตัวเก่งยิงในพรีเมียร์ลีกไป เจ็ด ประตู และทำไป สี่ แอสซิสต์ ซิตี้มีดาวซัลโวประจำทีม สอง คนคือราฮิม สเตอร์ลิงกับเฟราน ตอเรส ทำไปคนละ หก ประตูในทุกรายการ สเตอร์ลิงแอสซิสต์ไป สี่ ลูก และเฟราน ตอเรสแอสซิสต์ไป สอง ลูก ส่วนนักเตะที่ยิงได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกของซิตี้คือริยาด มาเลสทำไป สี่ ประตู สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูเต็ดต้องเช็คสภาพความฟิตของนักเตะสองรายคืออองโตนี่ มักเซลกับเอดิสัน คาวานี่ ส่วนซิตี้ต้องรอประเมินความพร้อมของอิลคาย กุนโดกันและเอริก กาเซีย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม แมนยูเต็ดของโอเลกุนาโซชามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเดบิดเดคา กองหลังสี่คนอารอน วิสซากา วิกตอร์ ลินเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และอเล็กเตเลส มิดฟิลด์ตัวกลางเฟรดจับคู่กับสกอตต์ แม็กโทมิเน่ สามตัวรุกด้านบนฮวนมาต้า บูโน่ เฟร์นันเดส และมาคัส แรชฟอร์ด หน้าเป้าเป็นเมสัน กรีนวูด แมนซิตี้ของเป๊ปโกเดียล่ามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน ผู้รักษาประตูเอเดสัน กองหลังสี่คนคายวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบน ดิอาส และเจ้าคันเซโล มิดฟิลด์ตัวกลางโรดี้จับคู่กับอิลคาย กุนโดกัน สามตัวด้านบนมีริยาด มาเลส เควิน เดบรอย และลาฮิม สเตอร์ลิง หน้าเป้าเป็นกาเบรียล เชซุส รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่คริส คาวานา ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี เอ อาร์ คือพอล เทียนี่ ต่อกันที่ข่าวประจำวัน ผีอาจปล่อยน้องมาออกจากทีม อองโตนี่ มักเซลเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงซีซั่นที่แล้วยิงไป สิบเจ็ด ประตูในพรีเมียร์ลีก แต่ซีซั่นนี้กองหน้าชาวฝรั่งเศสยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอ หลังขาดความมั่นใจไปยังยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ รายงานจากยูโรสปอร์ตระบุว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะตัดสินใจปล่อยเขาออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ถ้าได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ หลายๆฝ่ายตั้งคำถามถึงความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจนักเตะ หลังเจอสถานการณ์แบบนี้หลายครั้งตั้งแต่ยุคโจเซ่ มูรินโญ่ ต่อเนื่องมาในยุคของโอเลกุนาโซชา มักเซลขยับไปเล่นหลายตำแหน่งทั้งปีกซ้ายและกองหน้าตัวเป้า ตามสไตล์แท็กติกของโค้ชแต่ละคน มักจะมีสัญญากับทีมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นให้แมนยูไนเต็ดไปมากกว่า สองร้อย เกม และเพิ่งจะอายุครบ ยี่สิบห้า ปีไปในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา บรูโน่ฟอร์มร้อนแรงคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนของพรีเมียร์ลีก บรูโน่ แฟร์นันเดสทำไป สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ตลอด สี่ นัดที่ลงแข่งขันในเดือนที่แล้วผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายนจากผลโหวตของแฟนบอล บรูโน่เอาชนะใจแฟนๆได้อีกครั้งกับผลงานในสนามทั้งเกมรุกและเกมรับ ยิงเองและแอสซิสต์ให้เพื่อน โดยมิดฟิลด์คนเก่งของปีศาจแดงกำลังมีสมาธิเตรียมลงดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้ เพื่อพาทีมเกาะอยู่บนหัวตารางต่อไป บรูโน่กล่าวหลังได้รับรางวัล แน่นอนว่ามันมีความหมายกับผมมากๆ ผมคิดว่ามันดีสำหรับนักเตะเสมอเมื่อได้รับรางวัลนี้ สำหรับผมสิ่งสำคัญที่สุดคือทีม ใช่ผมมีความสุขแต่มันยังไม่พอ ผมมีความสุขเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคว้าชัยชนะ เราแพ้ในเดือนพฤศจิกายนเกมดวลอาร์เซนอล และสำหรับผมมันไม่เพียงพอเพราะผมต้องการชัยชนะในทุกๆเกม เพื่อให้ผมมีความสุขจริงๆ ผมต้องการมีเวลาหนึ่งเดือนเต็ม กับชัยชนะและการแสดงออกอย่างเต็มที่ มันสำคัญมากๆที่จะทำให้ดีต่อไป เพราะสิ่งสำคัญกว่าที่ทุกคนพูดก็คือ ถ้าผมมีความสุขกับการโชว์ฟอร์มนั้น สิ่งที่ผมจะทำจะต้องพาทีมขึ้นไปเป็นสโมสรอันดับต้นๆของประเทศ ครั้งนี้เป็นการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนครั้งที่สามของบรูโน่ แฟร์นันเดสนับตั้งแต่ย้ายเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ป็อกบาแลกโรนัลโดเป็นไปได้ กระแสข่าวปอป็อกบากับการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดยังมีอย่างต่อเนื่อง แม้เจ้าตัวจะมีสัญญากับสโมสรอยู่ แต่ท่าทีของเอเย่นต์มิโนไรโอล่าที่แสดงออกมานั้นไม่เป็นที่ถูกใจของปีศาจแดงแน่นอน และโอเลกุนนาร์โซชาก็เลี่ยงที่จะพูดถึงประเด็นนี้ เพราะจะทำให้บรรยากาศภายในทีมเสียไป เพราะเป็นช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลที่จะลุ้นทำอันดับในตารางพรีเมียร์ลีกให้ดีที่สุด รายงานจาก Independent โดยมิเกลเดลานี่ระบุว่า มีการพูดคุยถึงดีลสลับขั้วปอป็อกบากับคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวนี้อาจจะพูดได้ว่ามีความเป็นไปได้ การเชื่อมโยงเรื่องดังกล่าวของยูเวนตุสและยูไนเต็ด ก็มีแนวคิดเรื่องนี้เช่นกัน เดลานี่ยืนยันว่าเขาได้พูดคุยกับคนในวงการฟุตบอลมากมายเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว รายงานเมื่อสัปดาห์ก่อนระบุว่าแม้โรนัลโดจะอายุปาเข้าไปเกือบ สามสิบหก ปีแล้ว แต่ร่างกายที่ดีเยี่ยมของเขา น่าจะเป็นประโยชน์กับแมนยูไนเต็ดไปได้อีกสักพัก ถ้าการย้ายทีมเกิดขึ้น รวมทั้งปอล ป็อกบาก็คงอยากจะกลับไปเล่นกับยูเวนตุส ซึ่งเป็นทีมที่เขาประสบความสำเร็จระดับสูง อุปสรรคในการดึงโรนัลโดกลับบ้านคือค่าเหนื่อยที่สูงเกือบ สามสิบ ล้านปอนด์ต่อปี แต่เรื่องนี้จะง่ายขึ้นหากมีการเจรจาด้วยผู้มีประสบการณ์ ทั้งเงื่อนไขดีลสลับตัว ค่าเหนื่อย และความเกี่ยวเนื่องของสปอนเซอร์ต่างๆ พลพรรคผีแดงคิดเห็นอย่างไรกับก่อนเกมพบแมนซิตี้และดีลสลับขั้วป็อกบากับโรนัลโดร่วมแสดงความเห็นกันได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมบอกแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย